สาม สถานการณ์คิดแบบใหม่ ชีวิตมีความสุข สถานการณ์แรกนะคะ รถติดจังเลย ถ้าคิดแบบเก่า โอ้ยติดอีกแล้ว เดี๋ยวไปทำงานไม่ทัน ถูกเจ้านายด่าแน่ๆเลย นี่คือคิดแบบเก่านะคะ คิดแบบใหม่ค่ะ มันเกิดมันก็เกิดรถติดก็เรื่องของรถติดนะคะ อุ้ยดีจังเลย รถติดได้มีเวลาฟังเพลงโปรดในรถได้ฟังคลิปฟังวิดีโอเสียง ได้ฟังความรู้จากครูโค้ชที่เขาให้ความรู้เรา โอ้ยดีใจจังเลย ได้ความรู้เพิ่มขึ้น มีความสุขจังเลย เนี่ยค่ะ อย่าลืมว่าในรถน่ะ เราสามารถที่จะฟังเสียงได้ เราสามารถที่จะทำให้ในรถเราเป็น เป็นสิ่งที่เราสามารถหาความรู้ อย่าลืมรถมันก็เหมือนโรงเรียนนะคะ ตัวเสียงที่มาให้ความรู้เรา มันก็เหมือนครูที่สอนเรานั่นแหละค่ะ รถติดก็ได้ฟังคลิป ได้ฟังเสียง ได้ฟังเพลง สบายอกสบายใจ ได้ความรู้ด้วยนะคะ คิดแบบนี้ สถานการณ์ที่สอง อกหักถ้าคนคิดแบบเก่า โอ๊ย อกหัก ทิ้งฉันไปทำไม ทำไมฉันผิดอะไรเหรอ นี่คือคิดแบบเก่า คิดแบบใหม่ค่ะ ดีค่ะ ที่ทิ้งเราไป เราจะได้กลับมาดูแลตัวเอง ให้สวยขึ้น หล่อขึ้น ดีขึ้น แล้วเดี๋ยวเธอก็จะเสียดายฉันเอง นี่คิดแบบนี้นะคะ และสิ่งดีๆที่คู่ควรกับเรามันจะมาหาเราเองค่ะ เพราะว่าการที่แยกออกจากกันก็คือพลังงานไม่เท่ากัน เมื่อเขาแยกดีใจนะคะ อย่าเสียใจเพราะว่าเดี๋ยวคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมมาหาเราเองค่ะ แต่อย่าลืมพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ สถานการณ์ที่สาม สอบตกหลายคน โอ้โห สอบทำงาน สอบแล้ว สอบเล่า สอบไม่ได้สักที แล้วก็คิด เออ ทำไมฉันโง่ขนาดนี้ ทำไมฉันทำอะไร ทำไมฉันไม่เก่งเหมือนคนอื่น เนี่ยค่ะ คิดแบบเก่า และทำให้ตัวเองไม่สบายใจ แล้วแถมซ้ำเติมตัวเองอีกนะคะ คิดแบบใหม่ โอ้ย ข้อสอบเหรอ ต่อไปฉันจะทำให้ได้เต็มเลย ฉันจะตั้งใจอ่านหนังสือใหม่ ฉันจะทบทวนบทเรียนใหม่ ฉันจะหาสนามสอบใหม่ เพื่อที่จะสอบให้มันผ่าน เพราะว่าการสอบน่ะ จริงๆอ่ะ คนออกข้อสอบเขาก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ ออกให้มันตรงกับสิ่งที่เขาวัด สิ่งที่เขาอยากได้มันออกยาก แต่บังเอิญตัวเราเองอ่ะ เวลาเราไปสอบอ่ะ เรามีความรู้เรื่องอื่น แต่ไปสอบอีกเรื่องนึง อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องคิดแบบใหม่ว่าเราจะได้ค้นพบชีวิตการทำงานใหม่ จะได้ศึกษาหาความรู้ใหม่ พัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เราก็ไม่หยุดนิ่งนะคะ เรียนรู้ต่อไป นี่แหละค่ะ ให้เพื่อนๆคิดสถานการณ์อะไรที่มันเลวร้ายอะไรก็แล้วแต่ให้คิดแบบใหม่ให้หมดทุกเรื่อง แล้วเพื่อนๆก็จะมีความสุขมากค่ะ เนี่ยค่ะ หามุมมองหาให้เจอ เพราะว่าทุกเรื่องทุกเรื่องราวมันจะมีอะไรที่แบบทำให้เราดีอกดีใจ ทำให้เรามีความสุขเพิ่มขึ้น ถ้าเราคิดในอีกมุมมองหนึ่งนะคะ เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิดนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆก็จะมีความสุขเพิ่มขึ้น Drdarling ก็ดีใจนะคะ ถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนได้ โลกนี้น่าอยู่ สดชื่นสดใสกันทุกคนมีความสุข คนรอบข้างเห็นเรามีความสุข เขาก็มีความสุขไปด้วย ติดตาม Drdarling ไว้นะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปมาให้เพื่อนๆต่อไปอีกค่ะ รักทุกคนนะคะ